สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด่นหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้านะคะ วันนี้เราก็พบกันในวันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์ค่ะ เจอกันในวันจันทร์ที่ สี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดิฉันอนุภาศรีรวงรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ สำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมานี้นะคะ ดัชนีก็เข้าสู่โหมดของการพักฐานบ้างค่ะ โดยปิดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดสาม จุด ลดลงไป เก้าจุดเจ็ดแปด จุดนะคะ หรือว่าคิดเป็น ศูนย์จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ด้วยมูลค่าการซื้อขาย สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสี่เก้า ล้านบาทค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ในวันนี้ค่ะ ก็ขอนำเสนอหุ้นบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนหรือว่าหุ้นท็อปนั่นเองนะคะ ราคาหุ้นท็อปนั้นมีอาการซึมค่ะ หลังจากที่ได้เกิดเหตุน้ำมันรั่วไหลจากเรือบรรทุกน้ำมันขณะขนถ่ายน้ำมันดิบบริเวณทุ่นผูกเรือกลางทะเลหมายเลขสองนะคะ และล่าสุดมานะคะในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ นายบัณฑิตธรรมประจำจิตนะคะ ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของท็อป ก็ได้ชี้แจงต่อตลาดหลักทรัพย์ค่ะ โดยระบุว่าเมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะคะ ได้เกิดเหตุน้ำมันดิบรั่วไหลจากเรือบรรทุกน้ำมันขณะขนถ่ายน้ำมันดิบบริเวณทุ่นผูกกลางทะเลหมายเลขสองของโรงกลั่นน้ำมันไทยออยล์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ ซึ่งบริษัทก็ได้เข้าควบคุมสถานการณ์บริเวณที่เกิดเหตุทันที ได้ทำการปิดวาล์วท่อน้ำมันที่เกิดปัญหาและวางทุ่นรอบคราบน้ำมันเพิ่มเติม เพื่อป้องกันและจำกัดการแพร่กระจายตามขั้นตอนที่เป็นมาตรฐานสากลทำให้ขณะนี้ก็ไม่มีน้ำมันรั่วไหลเพิ่มเติมแล้ว และไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะ โดยบริษัทก็อยู่ในระหว่างการตรวจสอบพื้นที่นะคะ เพื่อประเมินสถานการณ์โดยรอบจุดเกิดเหตุ รวมทั้งได้เตรียมสารเคมีและอุปกรณ์ต่างๆ และดำเนินการเพื่อกำจัดคราบน้ำมัน โดยได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะ ท็อประบุว่าขณะนี้เหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการเดินเครื่องโรงกลั่นน้ำมันของบริษัทอย่างมีนัยสำคัญค่ะ ประกอบกับบริษัทนะคะ ก็มีประกันคุ้มครองความเสียหายอันเกิดจากทรัพย์สินและธุรกิจหยุดชะงักค่ะ ประกันการขนส่งทางสินค้าทางทะเล ประกันภัยคุ้มครอง ความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม และประกันภัยความรับผิดชอบต่อบุคคลที่สามนะคะ ย้อนดูงบการเงินของท็อปในไตรมาสที่ผ่านมาบ้างนะคะ ท็อปก็ระบุถึงงบการเงินไตรมาสที่ สองทับหกหก นะคะ ว่ามีกำไรขั้นต้นจากการผลิตของกลุ่ม รวมผลกระทบจากสต็อกน้ำมันนะคะ อยู่ที่ สี่จุดสอง เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลค่ะ และด้วยปริมาณวัตถุดิบที่ป้อนเข้าสู่กระบวนการผลิตของกลุ่มอยู่ที่ สามร้อยสิบห้าพัน บาร์เรลต่อวัน ทำให้กลุ่มไทยออยล์นะคะ มีรายได้จากการขาย หนึ่งแสนแปดพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท และมี อี บิดา ส พันหกร้อยสิบแปด ล้านบาทค่ะ และเมื่อรวมค่าใช้จ่ายการดำเนินงานต้นทุนการเงินการบวกกับรายการภาษีเงินได้ผลขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนสุทธิและผลขาดทุนจากเครื่องมือทางการเงินทำให้ไตรมาสที่สองของปีหกหกกลุ่มไทยออยล์นะคะก็มีกำไรสุทธิ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะหรือว่าคิดเป็นกำไรสุทธิ ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาทต่อหุ้นนะคะและเมื่อ ล่าสุดมานะคะท็อปก็ได้มีการประกาศจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลค่ะในอัตราหุ้นละ ศูนย์จุดหกห้า บาทนะคะ หกสิบห้า สตางค์ต่อหุ้นค่ะซึ่งจะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในวันที่ เจ็ด กันยายน หกหก นี้นั่นเองนะคะอย่างไรก็ตามนะคะบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะคะก็ได้ระบุในบทวิเคราะห์หลักทรัพย์นะคะถึงแนวโน้มการลงทุนในเดือนกันยายนค่ะโดยได้เลือกหุ้นนะคะที่ได้เซนติเมนต์เชิงบวกในช่วงเปลี่ยนผ่านทางการเมืองและแนวโน้มกำไรฟื้นตัวต่อเนื่องนะคะซึ่งก็เลือกท็อปเป็นหนึ่งในหุ้นเด่นของเดือนกันยายนด้วยค่ะก็ต้องรอติดตามนะคะในเรื่องของความเสียหายนะคะว่าจะเกิดขึ้นกับท็อปมากน้อยขนาดไหนนะคะและเหตุการณ์เรื่องของน้ำมันรั่วไหลค่ะก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะคะก็ต้องหาทางป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกนั่นเองค่ะปิดการซื้อขายในภาคเช้านะคะหุ้นท็อปก็ปิดอยู่ที่ระดับ ห้าสิบ บาทนะคะลดลงไปบาทห้าสิบค่ะหรือว่าหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ต่อหุ้นนะคะคิดเป็น สองจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายนะคะ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ และนี่ก็คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะหากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดค่ะต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะคะติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม ค่ะแล้วก็ยังติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram เช่นเคยนะคะรับชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube Channel วันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ทุกจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกาค่ะวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ